วันที่ 27 พฤษภาคม เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที เหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย ได้ดำเนินการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลจังหวัดสุโขทัย ประจำปี 2565 ณ อาคารวันกลาง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย โดยมีนายสุชาติ ทีคะสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีการออกรางวัล และนางกนกพร พรรณเทวี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนางสาวพัชรอร วงศ์กำแหง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย หัวหน้าส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นคณะกรรมการสักขีพยาน โดยผลการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลจังหวัดสุโขทัย ประจำปี 2565 รางวัลที่ 1 ทองคำแท่งหนัก 30 บาท จำนวน 1 รางวัล ได้แก่สลากกาชาดการกุศลหมายเลข 909517 รางวัลที่ 2 รถยนต์โตโยต้าไฮลักซ์รีโว่สมาร์ทแคป 2.4 เอ็นทราย MT จำนวน 1 รางวัล ได้แก่สลากกาชาดการกุศลหมายเลข 988368 รางวัลที่ 3 ทองคำแท่งหนัก 3 บาท จำนวน 3 รางวัล ได้แก่สลากกาชาดการกุศลหมายเลข 968775 หมายเลข 962939 และหมายเลข 913427 สามารถตรวจสอบผลการออกรางวัลได้ที่เว็บไซต์จังหวัดสุโขทัย และทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัย ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน